สถานที่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นซัมบาลาแห่งสุดท้ายกับการเดินทางที่ยาวนานถึง เจ็ด ชั่วโมง ระยะทางกว่า สามร้อย กิโลเมตร และนี่คือการเดินทางไปย่าติงประเทศจีนค่ะ เราออกเดินทางจากแชงกรีล่าตอน เจ็ดโมงเช้า ผ่านหมู่บ้านชานเมือง บางช่วงก็มีวัวเจ้าถิ่นเดินขวางทาง และแล้วก็เข้าสู่ทางภูเขาค่ะ ช่วงแรกๆยังเป็นภูเขาดินแห้งๆ เลาะริมเขาไปเรื่อยๆ ช่วงเช้ายังได้เห็นร่องรอยของหิมะที่ตกแต่เมื่อคืน ระหว่างทางต้นไม้ขาวโพลนเต็มไปด้วยหิมะสองข้างทางเลยค่ะ นั่งรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมง คนขับรถจะแวะร้านของชำให้ จังหวะนี้ก็ซื้ออาหารน้ำดื่มตุนให้พร้อม เพราะเส้นทางนี้ไม่มีร้านอาหารค่ะ จุดนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ขับรถมาได้แค่แป๊บเดียว ผ่านหุบเขาหิมะที่สวยมากๆ คนขับรถเลยจอดให้ลงไปถ่ายรูปกันแป๊บนึงค่ะ ถนนเส้นนี้อยู่ท่ามกลางหุบเขาก่อนเข้าอุโมงค์ อากาศค่อนข้างหนาวเลย วิวตรงนี้สวยอลังการมากค่ะ จากนั้นก็เดินทางกันต่อ หลังจากนี้เริ่มผ่านหน้าผาที่หินสไลด์ตลอดทางแล้ว คนขับก็จะคอยชะโงกมองหินแบบนี้ค่ะ จริงๆรถขับช้ามากเลยนะคะ เพราะต้องคอยระวังตลอดทาง เราเองก็แอบระแวงเหมือนกัน หินที่กองอยู่ข้างถนนก็เป็นร่องรอยหินที่ถล่มบ้างสไลด์ลงมาบ้าง เขาก็จะเกลี่ยไปกองไว้ข้างทางค่ะ มองย้อนกลับไปเส้นทางขึ้นลงสลับไปมา ทางโค้งวนเขาตลอดทาง ใครเมารถต้องเตรียมตัวดีๆนะคะ เราก็พกยาดม ออกซิเจนกระป๋องติดไว้ แนะนำให้ซื้อจากแชงกรีล่ามาตุนไว้เลยค่ะ พอนั่งรถมาถึงจุดหนึ่ง อยู่ๆคนขับก็ลงรถไป สรุปคือเขาไปเคลียร์ทางค่ะ หินสไลด์ลงมาเต็มถนนเลย ถ้าดูดีๆ ตรงนี้จะเห็นหินก้อนเล็กยังไหลลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ ที่เขาต้องออกไปเคลียร์ทางเอาหินออก เพราะว่าถ้ารถเหยียบขึ้นมายางอาจจะระเบิดได้ค่ะ
แต่มันเป็นดินนะมันเป็นเศษดินนะตรงเนี้ย
หิน
หินเลยเหรอ
หินเลย
ข้างหน้านะ เขาควรจะมีหมวกกันน็อกไหม
อืม
ออกไปก็กลัวไปอุ้ย
ระวัง
เป็นเส้นทางที่เหมือนต้องดูแลตัวเองว่ะ
จังหวะนี้ที่รถเราผ่านก็โดนหินก้อนเล็กไหลลงมาโดนเหมือนกัน คนขับรถต้องเป็นคนที่ชำนาญทางมากๆเลยนะคะ ไปกันต่อ ทางช่วงนี้จะเริ่มเป็นภูเขาเขียวชอุ่มมากขึ้น มีแม่น้ำไหลผ่านตลอดทาง และเราก็เริ่มเห็นภูเขาหิมะใกล้ขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้เราน่าจะเลยครึ่งทางมาพอสมควรแล้ว คนขับรถจะแวะให้เข้าห้องน้ำที่จุดพัก ตรงนี้มีธงมนบนเนินเขา ลมพัดแรงมาก และมีฉากหลังเป็นวิวภูเขาหิมะ บอกเลยค่ะว่าวิวดีถ่ายรูปสวยสุดๆ ไปต่ออีกไม่ถึงสองชั่วโมงก็ถึงย่าติงแล้วค่ะ ใครที่จะมาพักในอุทยานต้องมาถึงหน้าอุทยานก่อนสี่โมงเย็นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวซื้อตั๋วเข้าอุทยานไม่ทันนะ ตรงที่ขายตั๋วเข้าอุทยานจะมีร้านเบอร์เกอร์คิง แต่ราคาก็แรงตามสถานที่นั่นแหละค่ะ กินตุนไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็ซื้อตั๋วเข้าอุทยานกัน จากนั้นก็เดินขึ้นไปนั่งรถอุทยานเพื่อเข้าไปที่พักในอุทยานกันต่อค่ะ จากหน้าอุทยานไปที่พักป้ายสอง ใช้เวลาเดินทางอีก สี่สิบห้า นาที เส้นทางก็เป็นทางโค้งขึ้นภูเขาสูงอีกเช่นเคย แต่ตรงนี้เราว่าชันกว่าที่ผ่านมามากเลยค่ะ พอนั่งไปได้สักพักจะผ่านจุดชมวิวที่เป็นระเบียงกระจกที่มองเห็นวิวภูเขาหิมะแบบนี้ รถอุทยานจะจอดให้ลงไปถ่ายรูปทุกคันนะคะ แต่จอดแค่ไม่ถึงห้านาที ต้องรีบถ่ายรีบไปค่ะ พอเริ่มลงเขาเราจะเห็นที่พักเยอะขึ้น โรงแรมที่นี่หน้าตาเหมือนกันหมดเลยค่ะ เราได้แจ้งให้พนักงานมารอรับที่ป้ายสองด้วย พอลงรถเขาก็จะมาช่วยขนกระเป๋าพาไปโรงแรมค่ะ บอกเลยว่าป้ายสองคือจุดศูนย์รวมโรงแรมเลย มีร้านขายของชำเล็กๆหนึ่งร้าน รอดตายแล้วเรา พอเช็คอินเสร็จมีเวลาเหลือพวกเราเลยจะไปเดินเล่นในอุทยานกันค่ะ พนักงานก็ช่วยแนะนำเส้นทางเดินสั้นๆให้ และนี่ก็คือห้องพักที่ย่าติงของเราสองคืนค่ะ วิวจากหน้าต่างห้องนอนก็ได้เห็นวิวภูเขาสวยๆแบบนี้เลย ตอนต่อไปเราจะพาไปเดินเล่นในอุทยานย่าติงกันจริงๆแล้ว ทั้งรูทยาวรูทสั้นแบบทางลัด จะเป็นยังไงฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะ